วิธีดูแลต้นกะเพราให้แตกพุ่ม และ ต้นไม่โทรม ขั้นตอนแรกเราก็คือพอกะเพราออกเขาเรียกอะไรนะออกดอกแบบนี้ เราก็จะใช้กรรไกรที่ เนี่ยตัดแบบนี้เลย ใช้กรรไกรตัดแต่งแบบนี้ทุกต้น คือเราจะตัดแต่งเฉพาะต้นที่ ออกดอกนะ เฉพาะยอดบนสุดที่มีดอกแบบนี้ หลังจากตัดแต่งกิ่ง เราจะใช้เวลาไม่นาน คราวนี้กะเพราที่เราปลูกทั้งหมดก็จะแตกพุ่มเนี่ย และต้นก็ไม่โทรมเอ่อ เมื่อก่อนเราปลูกแรกๆนะ เราก็ไม่ได้ตัดแต่งแบบนี้ที่ทำวิดีโอให้ดูนะ แล้วต้นกะเพราก็แบบ คือพูดง่ายๆต้นแก่เร็วมาก แล้วก็ตาย แต่พอเราทำแบบนี้กะเพราเราอนุบาลไว้ อนุบาลแบบนี้ไว้ไม่นาน พอนำมาลงกระถาง ก็คือต้องปล่อยให้โตประมาณเดือนหรือสองเดือนอะไรประมาณนี้นะ แล้ว ให้ต้นโตเต็มเต็มที่แตกใบครบตั้งแต่ กิ่งบนยันกิ่งล่างอย่างนี้เลย ก็คือพูดง่ายๆว่าตีพุ่ม พุ่มเล็กๆครั้งแรกนะ หลังจากนั้นพอถอดยอดแตกยอด เราก็เอากรรไกรมาตัดแบบที่เราทำให้ดูเมื่อสักครู่ คราวนี้ก็จะได้กะเพราที่เป็นพุ่ม แล้วก็จะได้ผลผลิตจำนวนเยอะมาก คือพูดง่ายๆ ถ้าเข้าใจปลูกการปลูกกะเพราคือจะง่ายมาก ง่ายจริงๆเลย เนี่ยเราก็จะได้ผลผลิตที่ดีแบบนี้ นี่คือกะเพราต้นเก่า ซึ่งเอ่อเขาเรียกว่าเหลือง แล้วก็ตัดพุ่มอะไรก็ไม่แตกแล้วนะ เพราะว่าต้นลำต้นเนี่ยเขาแก่แล้ว พอแก่แล้วเนี่ยเดี๋ยวเราต้องขุดทิ้งนะ แล้วก็เอาต้นอื่นมาปลูกทดแทน เนี่ยคือกะเพราต้นเก่า แต่เรากระถางเนี้ยเราก็เตรียมปลูกทดแทนเป็นต้นชนิดนู้นแล้ว ต้นไม้ชนิดนู้นแล้ว นี่คือตัวอย่างกะเพราที่ไม่ได้ตัดแต่งกิ่งมาตั้งแต่แรกนะเนี่ยก็จะประมาณนี้ คือตอนก่อนหน้านี้น้องก็จะสูงประมาณนี้เลย สูงชะลูดขึ้นมาประมาณเกือบครึ่งวานะ แขนกว่า แต่พอเรามาตัดตัดตรงลำกลางลำต้น แต่ก็ไม่ค่อยแตกเหมือนเหมือนต้นพันธุ์ที่แบบเราผักปักชำไว้ตั้งแต่ทีแรกนะ อันนี้น่าจะเป็นกะเพราที่ขึ้นจากเม็ด การปลูกกะเพราก็คือเป็นเรื่องง่ายๆ ง่ายๆจริงๆ ใครก็ปลูกได้ แล้วก็มีที่ อ่าขนาดไหนก็ปลูกได้ แค่มีกระถางใบเดียว อยู่ตามคอนโด อยู่ตามหอพักอะไรอย่างนี้ก็สามารถปลูกได้นะ และกะเพราก็เป็นผักหลักๆที่ใช้ในชีวิตประจำวันจริงๆ เพราะทุกคนชอบกินผัดกะเพราอะไรอย่างนี้ก็คือเป็นอาหารของนานาชาติแล้ว เดี๋ยวทุกวันนี้ เมื่อก่อนอาจจะเป็นอาหารของคนไทยเนาะ ปัจจุบันก็คืออะไรก็กะเพรากะเพราผัดกะเพราอะไรประมาณนี้ก็เป็นอาหารของนานาชาติไปแล้ว ก็ฝากไว้ด้วยนะ คลิปนี้ บ๊ายบาย คลิปหน้าเจอกันใหม่